แปด เคล็ดลับที่ช่วยคงความอ่อนเยาว์ให้ผิวของเราอย่างเห็นผล วันนี้นะคะเกดมีบทความดีๆ จากทาง ดอกเตอร์เดวิดรามของแคลิฟอร์เนีย เป็นคลินิกความงามที่ดูแลเรื่องของผิวพรรณ ดูแลเรื่องของการชะลอวัย พูดไว้ดีมากๆ และอยากจะมาแบ่งปันตรงนี้ข้อ แปด ข้อตรงนี้เนี่ยทำได้ไม่ยากนะคะ และจะเห็นผลต่อผิวของเราด้วย ให้ผิวของเราเนี่ยดูสวยขึ้นกระจ่างใสขึ้นแล้วก็อ่อนเยาว์ มากับข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกก็คือเราจะต้องอยู่ห่างจากแสง ยู วี ตัวร้ายที่ทำให้ผิวของเราแก่ก็คือแสง ยู วี เอ ยู วี บี และพยายามทาครีมกันแดดให้สม่ำเสมอทุกวันค่ะ ข้อที่สองนะคะ เรื่องของน้ำดื่มสำคัญมากๆ ต้องดื่มน้ำให้เยอะให้มากได้ถึงวันละ หกถึงแปด แก้วหรือว่า สองถึงสาม ลิตร ตรงจุดข้อนี้เนี่ย ข้อดีก็คือจะทำให้ดีท็อกซ์ของเสียออกไป แล้วก็ทำให้ผิวของเราเดี๋ยวไม่แห้ง เปล่งปลั่งชุ่มชื้นด้วยอ่าเกดเห็นเคล็ดลับอันนี้จากอีกบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆก็คือมาดามแป้งวัย ห้าสิบ บวกแล้ว มาดามแป้งเนี่ยมีเคล็ดลับตรงนี้เลย พกน้ำดื่มขวดเล็กๆนะคะ ติดกระเป๋าไว้ แต่ว่าดื่มวันละประมาณ ยี่สิบ ขวดเลย โอ้โห พอเห็นแบบนี้แล้วเกิดพลังเลยค่ะ ว่าเราจะต้องดื่มแบบนี้บ้าง ให้เราดูสวยใสด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำดื่มสำคัญมากๆ ข้อที่สามค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงจากพวกบุหรี่หรือว่าแอลกอฮอล์ เพราะพวกนี้เนี่ยจะมีสารอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเราแก่ด้วย หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ออกกำลังกายบ้าง เพราะว่าการออกกำลังกายจะทำให้เลือดลมไหลเวียนดี แล้วก็กระตุ้นให้สมองเราทำงานด้วย เราจะไม่แก่ เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยสำคัญนะคะ เราก็จะใช้สมองของเราไปด้วย เช่น เวลาเราที่เราแอโรบิก อ่ะ เราต้องจำท่า เวลาเราโยคะ หรือเวลาเราตีปิงปอง เราจะบริหารสมองของเราไปด้วย ทำให้เราไม่แก่ค่ะ บุคลิกเราก็จะดูกระฉับกระเฉง แล้วก็ไม่แก่ด้วยข้อที่ห้านะคะ กินโปรตีนให้มาก เขาบอกว่าโปรตีนจะทำให้เราเนี่ยมีคอลลาเจน มีอิลาสติน ทำให้ผิวของเราเนี่ยยืดหยุ่นดีแล้วก็ไม่แก่ แต่ไม่ต้องกินมากถึงขนาดคนที่สร้างกล้ามนะคะ เรากินแบบพอดีแบบมีคุณภาพได้ เช่น มื้อเช้าเรากินเป็นกรีกโยเกิร์ต ระหว่างวันอาจจะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง ถั่วต่างๆมื้อเย็นอ่ะเป็นปลาก็ได้ ก็จะได้โปรตีนครบถ้วน แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย ค่ะ ข้อที่หกค่ะ เขาบอกให้เสริมในเรื่องของไขมันดี ต้องกินค่ะ โอเมก้าสามนี่สำคัญมากๆ ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูไม่แก่ด้วย เป็นโอเมก้าสามเนี่ยตัวนี้มันจะอยู่ในรูปของปลาที่มีไขมัน หรือว่าอยู่ในประเภทของถั่วนะคะ อ่า ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราหาไม่มี หรือว่ากินค่อนข้างจะยาก ก็หาซื้อเป็นอาหารเสริม หรือว่าเป็นวิตามินที่เป็นโอเมก้าสามก็ได้ เพื่อดูแลผิวของเราให้ดูไม่แก่ค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆเลยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ก็คือในเรื่องของความเครียด เขาบอกว่าต้องลดความเครียดลง ความเครียดเนี่ยเป็นจุดหนึ่งเลย ทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระ ให้ใบหน้าเนี่ยหมองคล้ำ เกิดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ริ้วรอยก่อนวัย พอเราลดความเครียดลง ทำจิตใจให้สบาย ผิวหน้าก็จะดูผ่องใสขึ้น แล้วก็ดูไม่แก่ด้วย และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่แปดค่ะ เรื่องของการนอน การนอนสำคัญมากๆ การนอนที่มีคุณภาพคือนอนหลับดี หลับยาวไม่แบบว่าสะดุ้งผวาหรือว่าตื่นบ่อยๆในเวลากลางคืน พวกนี้จะทำให้เราดูแก่ดูโทรม ฝ้ากระก็จะขึ้นด้วยค่ะ พยายามนะคะ ดูแลให้ได้ แปด ข้อนี้ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใส สวยใสไร้ฝ้าและอ่อนเยาว์ คงความอ่อนเยาว์ได้ตลอดกาลค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่กำลังดูแลผิวพรรณและอยากได้ชุดดูแลฝ้าที่ตอบโจทย์เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ ริ้วรอยนะคะ เกดมีแนะนำ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่เกดใช้เองด้วย วัย สี่สิบหก นะคะ ย่าง สี่สิบเจ็ด รวมไปถึงรีวิวจากลูกค้าก็เยอะมากๆค่ะกับชิ้นแรกที่อยากเกดอยากแนะนำก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนตอบโจทย์เลย เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำช่วยยกกระชับ ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้นลดอาการแสบแดงแสบกร้าน แล้วก็ยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะ ทาเช้าเย็น ตัวนี้จะเห็นผลมากๆเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำร่วมกับการใช้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสบู่สมุนไพรค่ะ จาก KETHY ตัวนี้จะไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง จัดเลยนะคะชุดนี้เพื่อการดูแลฝ้าและให้ผิวอ่อนเยาว์อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ